สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม World Tank Blitz ไทยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นรถถังหนักของโซเวียตอีกเขาเรียกอีกคันหนึ่งนะครับผมมีชื่อว่า ไอ เอส สี่ นั่นเองครับผม ซึ่งอันนี้เป็นคันที่ค่อนจะ มีคนเล่นน้อยนะสอง ไอ เอส สี่ เนี่ยเป็นนันที่แบบว่า ก็แบบว่าดูเกรียนเหมือนกันแต่ก็เกรียนไม่เท่ากับ ไอ เอส เจ็ด เออพี่น้องของมันนะ ก็คันนี้จะเป็นคันที่แบบเหมือนม้ามืดนิดนึงความเกรียนก็พอๆ ไอ เจ็ด แต่ว่ามันก็จะได้เรื่องเน้นเรื่องปืนมากกว่าสองคันนี้นะอาสองคันนี้สเปคโดยประมาณการป้องกัน แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะอัตราการยิง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ประสิทธิภาพกระสุน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และความคล่องตัว สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ความทนทานอยู่ที่ สองพันสองร้อย ถือว่าเยอะพอสมควรนะเกราะตัวถัง หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหนึ่งนะ แล้วก็เกราะป้อมปืน สองร้อยห้าสิบ สองร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็ถือว่าหนามากเลยนะ คือเป็นคันที่ค่อนจะเกรียนน้อยกว่า ไอ เจ็ด นิดหน่อย แต่ได้เรื่องเกาะข้างมาซึ่งโคตรหนาเลย ก็โคตรเกรียนเลยมงคลนะ คันนี้กำลังเครื่องยนต์ แปดร้อยยี่สิบห้า แรงม้าความเร็วสูงสุด สี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง และความเร็วการหมุนตัวถัง สามสิบจุดสองหก แล้วความเร็วหมุนป้อมปืน ยี่สิบเอ็ดจุดสิบ ก็ถือว่าเยอะนะ ไม่น้อยนะ ถือว่ามีความคล่องตัวเยอะเยอะพอสมควรนะ ส่วนปืนนี่ความเสียหายนี่สามร้อยสิบห้าถึงห้าร้อยยี่สิบห้า ปืนนี่จะดูเบากว่า ไอ เจ็ด เออประมาณกี่หน่วยนะ ห้าสิบหน่วยป่ะ น่าจะน้อยกว่าหน่อยหน่อยนะ ประมาณ ห้าสิบ หน่วยนะ ก็แล้วก็การเจาะเกราะสุดมาตรฐาน หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสามร้อยยี่สิบสาม นะ อัตราการยิง หกจุดหกสาม นัดต่อนาที ถือว่าไวมาก ระยะเวลาเล็ง สิบจุดเก้า วิอาจจะนานหน่อย แต่ว่าความแม่นนี่น่าจะดี ไอ เจ็ด แน่นอนนะครับผม เพราะมันเป็นปืน ไอ เอส มันเป็นปืนพ่วงระหว่างของหลายๆกระบอกนะ เป็นพ่วงของ ไอ เอส แปด เอส ที ไอ เอ่อ จะไม่ได้มีกี่คันนะ นั่นแหละ มันจะมีปืนของแบบ ซูร้อยสองห้าสี่จะใช้เป็นแบบนี้นะ แต่ว่านะจะต้อง แต่นั้นต้องวิจัยใหม่นะ แต่เป็นปืนแบบเดียวกันนะครับผม ก็อันนี้ก็ลูกคีถือว่าเจาะเยอะมากนะสำหรับคันนี้ คันนี้ใส่กระสุนได้สามสิบนัดนะ ดูไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ น่าจะใช้ได้คุ้มค่าแน่นอน เราขอไปพาดูในแอปเลยดีกว่านะ สำหรับเจ้า ไอ เอส สี่ คันนี้ มีความเกรียนตรงเกาะตัวถังแน่นอนนะ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะ ตรงนี้จะดูไม่หนาเท่าไหร่ ตรงนี้แผ่นสองร้อย หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ นะ คันนี้มุมกดปืนจะอยู่ที่ห้านะ น้อยไปหน่อย แต่ว่าป้อมปืนนี่สองร้อยสามสิบ โคตรหนาเลยเห็นไหม มีมีแกนป้อมนะ แต่ว่ายิงยากนะ สองร้อยห้าสิบ ตรงนี้ จริงๆมันเป็นจุดอ่อนนะครับผม แต่ก็แข็งไม่เบา space armor ไม่บางเลยทีเดียว มีส่วนหัวที่สามารถยิงได้นะครับผม ตรงส่วนแผ่นบนเนี่ย เหมือนของ ไอ เอส สาม เลยครับผม แต่ว่าถ้ามันจะยิงยากขึ้นนิดนึง โอเคก็แบบว่ายิงยากหน่อย นี่ล้อเสียบทั้งเน้นๆเลยเห็นไหม คันนี้จะไม่เหมือน ไอ เจ็ด ตรงที่ว่าไม่มี space armor นะครับผม ดังนั้นโดน hit spam ง่ายๆเลยสองคันนี้ ก็ตูดหนาหนึ่งร้อยตรงนี้หนาหนึ่งร้อยยี่สิบนะ เป็นคันที่ โคตรหนาเลยฮะ หนาเป็นก้อนๆเลยเห็นไหมสำหรับคันนี้ก็ถือว่าเป็นคันที่ค่อนข้างจะเกรียนนะ คือไม่ซ้ำคือไม่ไม่มีทางที่โดนยิงยิงเข้า track แล้วเข้าเลือดง่ายๆแน่นอน เพราะคันนี้ก็จะมี track หรือตีนขับที่ทนทานมากเลยนะ ก็บอกว่าเกาะข้างมันประมาณเท่าไหร่รู้ด้วย อ่าดูนะมีขนาด Jagdpanzer E ร้อยยังยังจะเจาะตีนไม่เข้าเลยนะครับผม แต่แน่นอนว่า heat นี่สามารถทำลายเกราะข้างได้ผมควรนะนี่ถ้าหันเยอะก็จะเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหมว่า heat ก็สามารถเจาะเกราะข้างได้อย่างง่ายดายไม่มี space armor นะต้องหันเยอะกว่านี้หน่อยนะซอคันนี้ก็ถือว่าเป็นคันที่ป้องกันป้อมปืนป้องกันป้องกันป้องกันนะครับป้องกันดีมากนะเห็นไหมครับแดงทั้งส่วนเลยเห็นไหมนี่ถ้าเนี่ยหันแค่นี้ยังยังยิงยิงได้แค่นี้เองอ่ะต้องใช้ heat แต่ถึงจะเขียวเงี้ย ก็มีรางกระสุน ammo rack อยู่ต้องระวังไว้ให้ดีนะคันนี้ก็เพจตรงนี้ถือว่าจะนิ่มมากนะถ้าดูง่ายๆพวก เอ็ม ที ดีกว่าเออเห็นไหม สังเกตได้ครับว่ามันมันค่อนจะยิงง่ายนะตรงนี้ไม่ง่ายเท่าไหร่นะแต่ว่ามันเป็นจุดเขาเรียกจุดที่ถ้าถ้าเอาเนินปิดได้ก็จะดีมากครับก็อาจจะโดน spam heat ตรงนี้เพิ่มแต่ก็โอกาสจะเด้งเพิ่มนิดหน่อยนะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าเป็นคันที่ค่อนจะเกรียนมากปืนนี่ไม่ค่อยต่าง heavy ธรรมดาเท่าไหร่นะครับผมจะไม่พูดถึงเท่าไหร่นะเห็นไหมครับว่าการป้องกันมันค่อนจะดีนะ ก็ ก็ขึ้นอยู่ว่าประมาณไหนนะเจ้าหนึ่งสี่ศูนย์เนี่ยตัวดีเลยเห็นไหม spam heat เราก็แค่เฉียงอย่างเงี้ยครับผมแล้วความลำความเกรียนเราก็จะมาเห็นไหมว่ามีแค่จุดนี้สามารถยิงได้ครับคือต้องเล็งเลยอะตีนะครับเราค่อนข้างจะแข็งนะงั้นมันไม่มีทางเจาะ track เราง่ายๆแน่นอนสำหรับคันนี้คือถือว่าเป็นคันที่ค่อนเกรียนนะเงือสิบห้าถือว่าโอเคนะคือเป็นคันที่ค่อนจะเกรียนเกรียนเกรียนและเกรียนเกรียนนะเป็นเกรียนแบบม้ามืดนะครับผมคือดูไม่น่ากลัวแต่ก็น่ากลัวนะครับผมดูจะยิงง่ายแต่ก็เขาไม่ง่ายนะครับผมสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวผมมาเล่นกับพัตตุนคนดีกว่านะอ่า คนเดิมนะครับผมคนเดียวกับเมื่อวานนั่นแหละครับโอเคก็วันนี้ผมจะมาเล่นเจ้า ไอ เอส สี่ จริงๆผมกะจะรีวิวเจ้า อี ห้าสิบ เอ็ม ก่อนนะครับแต่ว่าเนื่องจากมีปัญหาระหว่างอัดนะคือเจอ เอ็ม เอ็ม หัวหัวกากนะครับผมเกือบกากมากๆเลยครับผม ก็ คือผมก็เลยลองมาเปลี่ยนเป็น Heavy ก่อนแล้วกันเนาะเพื่อเล่นความสบายใจกว่าเยอะนะ อ่าและ ก็มีท่านผู้ชมคนหนึ่งขอมาว่าให้ให้ผมพูดสุภาพพูดไม่หยาบใช่ไหมครับได้ครับผมผมจะทำตามนั้นนะครับผมเท่าที่เท่าที่จะทำได้นะถ้าหัวไม่ร้อนก่อน คือถ้าผมใจเย็นผมจะพยายามไม่พูดหยาบนะแต่ถ้าหัวร้อนนี่อีกเรื่องนะนี่ปืนนี้จะเป็นปืนเดียวกับ เอส แปด นะสังเกตปืนไหมว่ามันเหมือนกันเลยเห็นไหมดังนั้นถ้าเรา จริงๆถ้าแนะนำให้เล่นสาย เอส เจ็ด มาก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาถึงสาย ไอ้เจ้า เอส สี่ นะครับผมเพื่อคะแนนการวิจัยปืนที่ง่ายขึ้นนะ ความของตัวใช้ได้นะเห็นไหม ก็มันจะออกคล้ายๆแนวทางของ ไอ เอส แปด การเล่นแนวทางคล้ายๆ ไอ เอส แปด แต่ว่าต่างตรงที่ว่าเราเกาะข้างไม่มี space armor แม้แต่นิดเดียว ดังนั้นเราต้องระวังตัวนิดนึง อย่าวิ่งอย่างเงี้ยเราก็ไม่โดนยิง track แล้ว โอเคเราก็ยึด cap เลย อย่าชนตูด ไอ เอส แปด ไม่ดีโอเคดีมากดีมาก โอเคโอเคโอเค โอเคถอยเลย โอ้ยบนเนินไม่มีใครยึดหรอโอ้ จี จี แล้วผมถอยยาวๆนะ มาเดี๋ยวรับตีนเอง มา ที่เหลือเราก็แค่ตั้งรับนะครับผมนี่ตั้งรับเลยแล้วก็ทำการ side scrape นะคันนี้ side scrape ได้ง่ายกว่าเออเจ้า ไอ เอส เจ็ด เยอะเห็นไหม เห็นไหมว่าจะยิงเพจล่างเรายากขึ้นนะ โอ้โหเมื่อกี้ทำไมเราไม่ยิงนะโอ้โห ผมจะพยายามปิดเพจข้างก่อนเออปิดเห็นล่างนะ เพื่อเป็นการไม่ไม่โดน เดี๋ยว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  วี เค บี วี เค บี วี เค บี ทางนี้เว้ยทางนี้ ทางนี้ ผมจะพยายามป้องกันศัตรูที่จะมาจากด้านนี้ก่อนนะ อ่า อ่าคันนี้เกาะข้างล้อสิบค่อนจะดีในการทำมุมนะดังนั้นเราต้องทำมุมบ่อยๆนะ โอ้เยี่ยมไอโอชิน ปืนปืนคันนี้จะโหลดอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่ง วิดังนั้นค่อนจะยิงไวนะ เราสามารถตอดไอ้เจ้า เอส แปด อย่างว่องไวนะแถมอีกหนึ่งนัดแล้วก็ทำการไส้สเคปอย่างว่องไวนะว่องไวนะเราอาจจะโดนสแปมมีอ่าเขาไม่ยิงเราเลยเพราะว่าเขาไม่กล้ายิงนะเอาไปกินนะครับผมสามแล้วก็เจ็ด damage นะโอ้ยตีนตะขาบแข็งนะมึงยิงเหรอมึงจะยิงเหรอ ไอเอสแปดไม่ยิงเราหรอกฮะบอกแล้วว่าไม่ยิง เขาเข็ดแล้วล่ะเอาคีไปกินเลยฮะ เห็นไหมว่าไอ วี เค บี ยิงเรายากมากเลยครับผมเขาไม่คิดจะเล็งเราเลยด้วยซ้ำ <laughs> เออ เออคือเห็นไหมตีนตะขาบแข็งผมบอกแล้ว ไม่ได้กินง่ายๆหรอกบอกเลย โอเคครับผมยิงไปเลย วี เค บี อะไรไม่ต้องไม่ต้องครับโอ้โหปืนไม่ top ด้วย จี จี ครับผมเอางี้ก็ล้ำสิล้ำ rush เลยว้าววูลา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 อ้าวเฮ้ยฮีติดแผ่นบน ชิบหายอะ วี เค บี มีเกาะ ที่ค่อนจะเกียร์นะงั้นเราจะไม่ยิง ให้ <laughs> เพื่อนเรายิงไปแล้วกันเนาะ อืม เป็นคันที่ค่อนจะเกียร์เลยครับผม คือเป็นม้ามืดที่ที่ไม่ธรรมดานะเรื่องการทำมุมของมันนี่โคตรเทพเลยโคตรเทพเลย ไม่ประชดนะเรื่องจริงนะครับผม แต่ว่าก็ต้องระวังพวกตระกูลลูกคีดนิดนึงเพราะว่าเราจะ สู้มันไม่ค่อยได้อะไรเรียบร้อยจับอีกหนึ่งนัดนะ โอเคจบไปแล้วนะ อะไรเนี่ย ก็จบแล้วไงเพื่อน จี จี อะ โหไอเจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนะอะไรอุ้ยจะยิงซะหน่อยไม่ทันนะโอ้โห ก็สังเกตว่าจบเกมก็ยังเต็มหลอดอยู่สำหรับคันนี้นะ สองพันห้าร้อยแปด damage นะก็คันนี้เป็นคันที่ค่อนจะเกรียนพอสมควรนะสำหรับ ไอ สี่ คันนี้ก็ โดนเจาะเกาะเข้าไปสองนัดโดนเจาะเกาะสองแล้วก็ไม่รับความเสียหายหนึ่งนะ เป็นคันที่ค่อนข้างจะทำมุมแล้วเกรียนมากนะ เป็นคันที่ยิง ยิงเขาเลยนะยิงยิงเข้าตีนตะขาบแล้วเขาเลือดยากมากคันนี้เพราะว่าเป็นตีนตะขาบที่ค่อนจะแข็งนะไม่เหมือน ไอ เจ็ด นะที่ที่การทำมุมของยังมีจุดอ่อนตรงที่เกาะตัวถังหน้ายังมีช่องยิงได้แล้วก็ยิงผ่านแท็กได้ง่ายๆนะแต่ของเรานี่บอกเลยว่าไม่ได้แดกนะครับโอ้ ผมบอกว่าผมจะพูดสุภาพอันนี้ขอพูดนิดนึงนะไม่ได้แดกนะครับผมคือแบบรถถังมันมันมีความ ความเกรียนตรงที่ว่ามันยิง ยิงเข้าเลือดผ่านแท็กไม่ได้ง่ายๆครับผมนอกจากว่าเราจะหันอย่างเงี้ยเออหันอย่างเงี้ยยิงถึงจะเข้าถึงจะยิงแท็กเข้าเลือดได้แต่ถ้าตอนทำมุมอยู่ไม่มียิงง่ายแบบเจ้า ไอ เจ็ด แน่นอนนะครับผมเพราะมันร้อยหกสิบหมดทั้งทุกส่วนนะถ้าเป็นของ ไอ เอส เจ็ด มันจะมีตรงส่วนหนาแค่ร้อยเดียวตรง ตรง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 ล้อมันอะ เข้าเมืองดีกว่าเนาะ ตามเจ้า ที ห้าเจ็ด Heavy เลยเขาเล่นเทพนะครับผม คันนี้ดูดูจะอืดแต่ก็ไม่อืดนะครับผมเห็นไหม การเล่นคล้ายๆ ไอ เอส แปด นะสองคันนี้ เห็นโอ้โหเห็นเท่าที่เล่นมานี่ผมนี่อยากจะจับคันนี้ไว้เล่นตลอดไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องปั่นให้จบนะไอรหัสสำรองผมนี่ยังถึง เอส ที ไอ อยู่เลยเดี๋ยวผมต้องรีวิว เอส ที ไอ ด้วยนี่คันนี้สามารถ hull down ได้โหดมากนะครับผมเพราะป้อมมันค่อนข้างแข็งนะ เนี่ยว่าเราก็ทำการดักนะครับผมใคร cap มึงโดนดิมึงโดนเป่าแน่นอนนะครับผม มึงได้โดนแน่เซนเซนใจเย็นเซนเซนเซนติเมตรใจเย็นไอเซนติเมตรมึงช้าๆหน่อยเซนเซนโอ้ยโทษโทษครับพยายามจะพูดสุภาพแล้วโอเคก็มันเป็นตามอารมณ์เกมนะ ดักไม่มีใครมาเลยว่ะไป cap เลยดีกว่า ผมไปทางนู้นเลยอ่ะงั้นเรา cap เลยดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเราจะทำการ cap แบบว่องไวนะ ถ้าไม่ cap เราจะเสีย เสียเวลานะแล้วก็เราอาจจะแพ้ด้วย cap แม่งเลย เดี๋ยวนะเราสามารถยิงสวนได้ไหม ไม่ได้ cap ว่องๆไวๆเลยน่าสงสารแจมเซอร์อีร้อยเขานะแจมเซอร์อีร้อยเขาอยู่เดี่ยวนะชีวิตเขาเลยต้องโดดเดี่ยวเดียวดายเรียบร้อย cap ไปแล้ว ตอนนี้ทำการบุกได้เลยนะครับผม ระวังเจ้าหนึ่งแปดสามไปนิดหนึ่งก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวล่างเราจะบินนะกับไอ้เจ้าแจ๊เป็นเซอร์อีร้อยฝั่งนู้นนะแจ๊เป็นเซอร์อีร้อยฝั่งเราก็ดันเดี้ยงไปแล้วนะ เราก็แค่ทำการ บุกเข้าไปนะ บุก cap นะครับผม เขาเรียกว่าเกมนี้แพ้ชนะอยู่ที่ cap นะครับผม เพราะว่าโหมดนี้ การ cap ถือว่ามีความสำคัญมากกว่าการ kill นะดังนั้นเราจะ cap ก็แค่อะไรอะ อ๋อยิงกันไหนยิง เฮ้ยมึงจะไม่โดนทั้งสองคันเลยเหรอ โอ้โหสงสารว่ะ cap แป๊บ อันตรายเหมือนกันนะครับในการมา cap capture เนี่ย ก็ต้องพยายามทำมุมนิดนึง หลบหลังกล่องปลอดภัยที่สุดนะครับผมเชื่อผม เฮ้ยไอไอหนึ่งแปดสามมึงเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอมึงมายิงกู โอเคเดี๋ยวผมจะต้อง cap ให้เสร็จก่อนนะเพื่อความได้เปรียบของเราหนึ่งแปดสามใช้เวลาบรรจุข้อสิบเจ็ดวิกว่าดังนั้นเรา cap ได้แน่นอนนะครับผม เรียบร้อยดังนั้นตอนนี้เราลงได้แล้วก่อนที่เราจะโดนเป่าอีกรอบนะ โอเคนะเขาไม่ได้กินแล้วล่ะ พอเรา cap ได้เราก็แค่ยื้อเกมนะครับผม ตามสไตล์เรายื้อเกมอย่างเดียวไม่ทำกระแสงอะไรนะ เฮ้เราเห็นแจมเซอร์อีลอยนะเขากำลังทำอะไรบางอย่างไม่รู้เราจะไม่ยิง <laughs> เพราะว่าเปลืองกระสุนนะ เชียร์เจทีวีน่าสงสารนะ ท่านควรจะหนีได้แล้วท่านไม่ควรจะ อะไรเช่นนั้นโอเค ท่านไม่ควรทำอะไรเช่นนั้นนะโอ้ย <laughs> โทษทีโทษทีครับ พยายามจะไม่หัวร้อนว้าว no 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 ระวังไว้ให้ดีเพราะว่าหัวเราก็บินได้นะ แป๊บนึงนะ เรียบร้อย แหมได้ด้วยแฮะ ได้ด้วยได้ด้วย ดีไว้เจ็ดดีกว่า ยังยังยิงแบบนี้ได้ด้วยแฮะ จะเอาเหรอจะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอ คะแนน cap เรายังได้เปรียบอยู่ดังนั้นเราแค่ยื้อเกม ยื้อไปเรื่อยๆยื้อไปวันๆยื้อก็ชนะแล้ว ยื้อก็ชนะแล้ว ไม่รีบครับผม ไม่รีบ ไม่รีบนะ จะเอาไง เอาไงใจอีร้อยจะเอาไง มีเลือกอยู่ จะยอมแพ้แบบไม่สู้หรือจะสู้ น่าสงสารโตโต๊ดเขานะ เขาน่าจะเดี้ยงก่อนเราไปช่วยทัน ผมจะพยายามไปช่วยเขาอยู่นะ คาดว่าคงไปไม่ทัน คงไม่ทัน คงไม่ทันไอยูโซ ไอไอโอโอซันไอไอโอซันแล้วมึงจะหลบไปไหนวะ โอ้โหแทบไม่ได้ยิงเลย จบแล้วครับผมสำหรับ ไอ เอส สี่ คันนี้ โอเค ก็ชนะไปอีกหนึ่งนะ เรายิงแค่ แปดร้อยสี่สิบสาม damage นะ แต่สิ่งที่เราได้ก็คือ บอกแล้วว่าเกมนี้แพ้ชนะอยู่ที่ capture นะครับผม ดังนั้นเราควรจะ cap เป็นสำคัญนะ อย่ามัวแต่เขาเลยบ้า kill จนลืม cap นะ ก็เราก็จะ cap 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 capture capture นะ โอ้ รอบนี้เราทำเราได้เจอพวก medium tank ครองเมืองนะ มี อี ห้าสิบ เอ็ม ด้วยนะครับผม จะไปซ้ายหรือขวาบอกกูที left or right ช่วยบอกกูที ตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะผมไม่กล้าเป็นคนคุมเกมหรือคนดันหรืออะไรทั้งสิ้นนะ ถามทีมดีกว่าเพื่อความชัวร์ left or right ใครก็ได้ตอบกูที ตอบกูเถอะนะ พยายามจะสุภาพนะ ไอ้คำพวกนี้ขอเก็บไว้หน่อยนะ โอเค ก็ผมก็จะทำการไปทางซ้ายแล้วกันนะ ถ้าไม่มีใครบอก บอกกูเถอะ เออ โอ้ยโทษโทษทีเพื่อน ตอนนี้ต้องวิ่งเหมือนกัน อย่าไป cap B ไงไม่รู้นะ แต่ว่าเราเสี่ยงกลางดงเตนอย่างพิฆาตนะ เอ็ม ที ฝั่งเรามันอยู่ไหนเนี่ย มันควรจะออกตัวเร็วๆนะ ไม่ใช่ให้ heavy นำนะ คันนี้มีป้อมปืนที่ค่อนจะหนารอบด้านนะ แต่ไม่แต่ว่ามีแต่ความแข็งไม่มีโอกาสเด้งเยอะเท่ากับ ไอ เอส เจ็ด นะครับผม ดังนั้นเรา ดังนั้นเราต้องระวังนิดนึง ถ้าด้านหน้าโอเค เราสามารถเอาป้อมไปยันได้ แต่ว่าด้านข้างนี้ไม่แน่ เราอาจจะบินก็ได้นะ เราพยายาม cap ไวๆนะ เราต้องพยายามระวังจุด B นิดนึง จุด B เนี่ยถ้ามุมเนี้ยบอกเลยฝั่งนั้นนะยิงยากเพราะป้อมมันเป็น ก็ป้อมเราไม่อมตะเท่า เอ เจ็ด แต่แต่ป้อมเราก็ เขาเรียกนะไม่บางขนาดนั้นนะเขาเราแข็งมากๆเลยทีเดียว เราก็พยายามต้านแนวหลังดีกว่า โอ้โหมึงไม่มาแนวหลังกันเลยเหรอ ในเมื่อมึงไม่มาแนวหลังไปด้วยรอกูด้วย แป๊บนึงนะต้องต้องเขาเรียกสตาร์ทเครื่องนิดนึงเครื่องไอตัวนี้มันจะช้ากว่าไอเจ็ดนิดหน่อยนะครับผมดังนั้นก็ ก็จะต้อง ใช้เวลาเร่งพอสมควรเพราะแรงม้ามันไม่เท่าไอเจ็ดนะ อ่าไปไปไป เนี่ยแนวหลังแล้วที่เหลือเราก็ดักแนว B นะครับผมเรา cap ได้ก่อนแล้วก็แต้มเราก็จะนำนะ เราก็แค่ป้องกันแนว B ไม่ให้ใครยึดลงไปยึดก็เสี่ยงเกินไป ถอยไปนิดหนึ่งก็ได้นะ นี่ก็เสี่ยงนะเนี่ย ผมว่าง่ายสุดนะ เราไปป้องกัน A เอป้องกัน C ของเราดีกว่า โอเคเราหันด้านไปช่วยดีกว่ายืนยันได้เลยเดี๋ยวกูไปช่วย เฮ้ยผมดิผมผมผม ผมไม่ยอมให้เพื่อนเราโดนตบฟรีๆหรอก มา โอ้ไม่ไม่ไม่ยอมไม่ยอม บอกแล้วไม่ยอมนะเพื่อนเราจะไม่โดนตบฟรีๆนะมาเร็วอีซีทางนี้ทางนี้ทางนี้เดี๋ยวฉันช่วยเอง มึงอย่าเพิ่งหันไปสู้เดี๋ยวกูช่วยเอง เรียบร้อย ดีมากดีมากเล่นเป็นทีมอย่างนี้ดิค่อยจบไวๆหน่อย จบแบบชนะนะไม่ใช่จบแบบแพ้ อันนี้มันจบอนาถนะ ไม่ใช่จบอนาถตายอนาถ <laughs> มา โทโร่สแวักอะไรไม่รู้ โยโร่เอออันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะพูดอะไรกันนี่แน่เคาะไปเลย แหมเขาต้องเขาต้องกลัวความเป็นพี่น้องพาโตนของเราเขาเราคือ เราคือความโหดนะ เรียบร้อยโอ้โห หนึ่งแปดสามเราโดนยิงไปแล้วครึ่งหลอดเลย บอกแล้วว่าเราป้อมหนาเราไม่ต้องกลัวอะไรเขามากนะ เกาะเราก็ไม่ไม่ไม่ธรรมดาแน่นอนนะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดา เราไม่เราไม่รีบนะเรายิงแบบชิวๆได้นะไม่ต้องไปรีบยิงเอา damage เยอะๆขนาดนั้น หีเราเจาะโหดดังนั้นไอ้เกาะไอ้เจนี่กลายเป็นขี้แน่นอนนะ โอเคมามึงมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบังอย่าบัง เดี๋ยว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 โอ้โหรางแตกเยี่ยม ดีมากดีมากแบบนี้แหละที่เราต้องการนะ ปะ ลัชเลย ลัดเลยลัดเลย เรียบร้อยไปดีกว่า ให้เพื่อนเราเก็บนะส่วนเราจะไปเก็บ Waffen Up Panzer สี่ เอ๊ะมึงนิ่งแปลกๆว่ะมึงมึงมาแล้วมึงนิ่งเหรอมึงมึงมาแล้วมึงนิ่งเหรอเอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น หนึ่งนะหนึ่งนะ เรียบร้อย ไม่พลาด หันป้อมนิดนึงคันนี้อาจจะมีความหันช้านิดนึงเรื่องป้อมปืนนะเราต้องไปช่วยหนึ่งสี่ศูนย์แล้วก่อนที่รางเขาจะบินเพราะหนึ่งไอกิลสิบห้านะไอเก่งจริงเรื่องโดนปิ้งนะ ไหวอยู่นะไหวนะหนึ่งสี่ศูนย์กดโหลดไว้แค่นั้นนะ ก็บอกแล้วว่าเกมนี้แพ้ชนะที่ cap นะครับผม ยิ่งเราคะแนน cap นำเราทำให้เรากดทำให้เอ้ไม่ใช่เราทำให้เขากดดันได้มากกว่าเดิมและ ทำให้เขาเล่นแบบเขาเรียกสมาธิเสียได้นะเราก็จะมีสมาธิมากกว่าเดิมนะชนะอีกแล้ว อ่าแทบไม่ต้องทำอะไรครับบอกเลย heavy ก็ไม่ต้องยิงเยอะไม่จำเป็นขนาดนั้น ยิงไปสองพันแปดร้อยเก้าสิบหกก็ไม่ต้องยิงเยอะนะผมเพื่อนเรายิงไปสี่พันเลยเนี่ยข้อดีของ autoload ก็อย่างเงี้ยครับมีโอกาสได้ยิงเยอะแบบหลายนัดนะครับผมเราก็ยิงเนี่ยยิงน้อยๆไปนะเล่นไปกี่รอบไม่จำไม่ได้นะนานจนจำไม่ได้นะ เล่นไปแล้วสามรอบชนะทุกรอบเลย เราจะทำรอบสีที่ดีที่สุดเป็นสีเหลืองนะครับผมสีเหลือง โอ้รอบนี้เราเจอ clan แคสนะครับแคสนี่เป็นโอ้ sorry ครับผม clan แคสนี่เป็น clan ที่เขาเรียกว่านะ ผมเคยเจออยู่นะเป็น clan ที่เขา spam heat เก่งนะ รู้สึก clan โหดๆนี่ spam heat เก่งๆเหลือเกินนะ รถถังเรามีจุดอ่อนตรง heat นี่แหละแต่ว่าก็ไม่ได้อ่อนอะไรขนาดนั้นเพราะว่าตีเราแข็งมากโดน heat ยากนะป้อมปืนเราก็เกรียนด้วย คือมันมีความเกรียนแบบลับๆนะครับผมซึ่ง ไอ เจ็ด เขาเรียกไอ เจ็ด อะรู้จุดอ่อนหมดแล้วแต่คันนี้ยังนะคันนี้เป็นคันที่ โอเคไปทางไหนไม่รู้เอากดไปเสทำไมเนี่ย ป่าเราไปเล่นไอ ผมว่าถ้ามีโอกาสผมต้องรีบปั่นเอาไอ้สี่ให้ได้นะเพราะว่ามันเป็นรถถังที่ดีมากเลยมันเป็นรถถังม้ามืดที่เขาเรียกดีกว่าที่คิดไว้นะ ดู ดูดูเกาะจะกากแต่ก็ไม่ธรรมดาดูดูจะเล่นมันเท่าไหร่ไอเจ็ดแต่ก็เล่นมันมากกว่าไอเจ็ดนะ ป้อมก็ถ้าพูดง่ายเหมือน เอส ซี ไอ ย่อย่อป้อมลงอะประมาณนั้นนะ แบบมีความเกรียนในตัวนะ เราลัชเลยดีแบบนี้ เฮวิเทียงป้อมแล้วนะบุกเลยดีกว่า โซเวียตเรามันมีไว้ให้เกรียนนะ คำว่า โอ พี ต้องมานะอ่ามึงมามึงมาไอ้ผู้เล่นผู้เล่นเจอแพตตันมึงกดเยอะเดี๋ยวเดี๋ยว โหเห็นเห็นยังว่าเขาใช้ลูก heat เก่ง เนี่ยโดน heat ไปเลยอะแจ๊ะแจ๊เลย ผมบังกระสุนเขาหรือเปล่าเนี่ย บุกไปดีกว่า ฮูลอ มึงเอาเจ้า heat เหรอมึงจะ heat เหรอมึงเจอได้นะเจอได้แล้วหนึ่งหนึ่งได้กากาทั้งนั้นเออไม่ใช่ไม่ใช่ แหมเล่นค่อนข้างจะเป็นหลักการนะเห็นไหมครับว่าเขาค่อนจะ พยายามจะโผล่รถถังให้น้อยที่สุดนะ ทำให้เราสามารถยิงตัวถังเขายากมากเลยนะ รัดเลยช้าช้าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ตบ อืม เห็นไหมว่าแอบไม่มีใครกล้าขึ้นมาดิมึงแหย่มปะล่ะแหย่มปะล่ะเดี๋ยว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 โอ้โห อันตรายนะเมื่อกี้ถือว่าอันตรายมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ระวังไว้นิดนึง แต่กูคงระวังทุกด้านไม่ได้อะงั้นเราก็ทำการ อืมเรียบร้อยแล้วก็ทำการหลบอย่างรวดเร็ว ที่ออกสองเอคงเคาะไม่ได้ไม่ได้ทุกนั้นหรอกนะ บอกเลยเพราะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น อืมเรียบร้อยปืนเราค่อนจะเสถียรกว่าไอเจ็ดนะดังนั้นเรา ไม่ต้อง quick scope ไอเราก็ทำการหุบเป้ายิงได้เลย เดี๋ยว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  โอ้เที่ยวสองเอน่าสงสารกูว่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหโอ้ยกระตกดีงามแป๊บนึงนะ ทำไมมันยัดลงยากจังวะ ไอ้หนึ่งสี่ศูนย์นี่กล้าเนาะไม่ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเอไอกิวมันไม่ เอ เอฟ เค มายุ่งนะ เฮ้ย โอ้โหมึงบุกขนาดนี้มึงมึงทำใจทำใจของเฮวี่เรานี่ป๊อตเลยทันที อืมเรียบร้อย แหน่แน่แน่แน่ไม่ได้แดกไม่ได้แดกบอกเลย เรียบร้อยฮะเจอปืนพี่เก่งจริงเรื่องโดนปิ้งเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็แค่ตามล่าหาเจ้าเจ้าเก่งจริงเรื่องโดนปิ้งนะ มันอยู่ไหนวะ เราก็ทำการไปจุด B นะ จุดตรงนี้แหละที่กิลน่าจะอยู่ไม่ไม่ใช่จะอยู่นะแต่ว่าเป็นจุดล่อตีนนะเราจะไปล่อกระสุนนี่เอง ไป กิลมันอยู่ไหนมันไม่น่าจะ เอ เอฟ เค นะแต่ว่ามันหายไปไหน แหม เก้าจุดหนึ่ง วิถือว่าไวนะนี่คนขับน่าจะร้อยแล้วแหละก็ มีความไวในในตัวมันกิลมันคงไม่กล้าแคปอะถ้าแคปศัตรูจะรู้หมดว่าอยู่ไหน ไม่แคปดีกว่า เราหาตัวเขาดีกว่าว่าเขาไปซ่อนอยู่ตรงใส โอเคเราเห็นแล้วตรงใสของเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้ ซ่อนตัวสกายเลยมาซ่อนตรงจุดเกิดแล้วด้วยแฮะ โอ้โหหนึ่งแปดสามเรา มึงมึงฆ่าเพื่อนกูเหรอฆ่าเพื่อนกูเหรอโทษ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 ไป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  มา เดี๋ยวมึงมาสัญชาติโซเวียตก็บันไซได้นะเฮ้ยไม่ไม่เอาไม่เอา เราไม่อยากทำร้ายเจ้า เยอรมันเกินไปเบี้ยวนะ ไม่อยากรู้อะ ว้าบูม ทำไมไม่ตายไอ้ what the fuck ยายาเอือดโอเค <laughs> เกือบไปถ้าเราไปชิดตัวเขาได้เขาจะยิงเรายากมากเลยเพราะมุมกดเขาน้อย แต่เขาจะยิงหัวได้นะเนี่ย จบไปแล้วสวยงามนะสวยงามจริงๆนะแทบไม่ได้ยิงเลยยิงไป สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า damage ค่อนข้างจะจุกนะแต่ว่า เป็นการนำชัยที่สุดยอดมากว่าถังอันนี้เป็นรถถังที่โคตรมหาปลัยเกียรตินะ เด้งถึงสามเลยทีเดียวโดนยิงเข้าหนึ่งนัดนะเพราะว่าสับเพ่าเองนะ สองคันนี้เท่าที่เล่นมาถ้าไปดูที่ที่ผมเล่นก่อนมานั้นมานะ เนี่ยพวกเนี้ยยิงสามมันสี่ อ่าอันนี้คือที่เราเล่นนะจริงๆยิงสี่พันก็มีนะจากคลิปนั้นนี่แล้วก็ชนะหมดสี่รอบเลยก็จบแล้วส่วนการรีวิวนะครับโอเคก็ เดี๋ยวผมถามเจ้าของนะว่า มีอะไรจะพูดก่อนจบไหม <laughs> ถามนิดนึง ถามคนนิดนึง ถามคนนิดนึงนะ ก็จบแล้วสำหรับการรีวิวของเจ้า ไอ เอส สี่ คันนี้นะ เป็น ไอ เอส สี่ ที่ค่อนจะเกียร์นะ ไอ เอส สี่ Heavy Tank รัสเซียของเรานี่เอง เป็นรถถังม้ามืดที่ไม่ธรรมดานะครับผม เป็นคันหนึ่งที่ถ้าถ้าใครได้ปั่นนี่บอกเลยว่าดีนะครับผม แนะนำว่าให้ปั่นสาย ไอ เจ็ด มาก่อน เพราะว่าปืนมันจะมันจะได้ปืนเร็วกว่าและพ่วงนะ พ่วงมาก่อนนะ คือมันจะมีปืน ไอ สาม มาซึ่งดีมาก อะไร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 เนี่ย อาร์ เอ็น จี สัตว์ เอ้ยมึงอย่าเขียนคำด่ามองไม่เห็น R อาร์ เอ็น จี จริงๆครับผม เยี่ยม อันนี้ Bakery Maker Meter นะ วี เค เค อาร์ เวียดนามคอเรีย ทักมาทำไมเนี่ย อ่ะผมยังไม่รับประกันนะ รอให้เจ้าของรหัสมารับเองดีกว่านะ ก็ โอเคโอเคโอเค <laughs> พอพอพอ เขาไม่ตอบอย่างอื่น เราก็แค่กดปฏิเสธใส่จบ นะ ก็จบไปแล้วสงกรานต์เรือคันนี้นะ ก็ถือว่าเป็นคันที่ค่อนจะดีมากนะสำหรับคันหนึ่งก็ไปทางเรื่องนี้ที่จะเล่นนะ แต่แนะนำว่าถ้าอยากจะเล่นคัน เอ สี่ เนี่ย ระหว่างทางก็จะทรมานนะก็เล่น ไอ เจ็ด ก่อน เพราะมันจะมีปืนนี้เขาเรียกว่าเป็นปืนที่ทรมานน้อยมากๆนะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูว่ายังไง มันมีปืน ไอ สาม ปืนหนึ่งซึ่งเป็นปืน tier เก้านี้ เราต้องเล่นผ่านมานะถึงจะได้นี้นะ ถ้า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 ไม่เล่นผ่านสาย ไอ เจ็ด มาก่อนนะ มันจะไม่มีปืนนี้นะ แล้วจะทรมานมาก เพราะเรามีแค่ปืนนี้ปืนเดียว ตอน เค พี สี่ มันไม่มีปืนนี้ต้องวิจัยนะครับผมนะ เราต้องมาวิจัยอันนี้ซึ่งมันทรมานมากนะครับผม ดังนั้นแนะนำให้เล่นสาย ไอ เจ็ด มาก่อนนะ เพื่อความไม่ทรมานในการใช้ปืนนี้ เราจะได้ใช้ปืนนี้ก่อน เพราะปืนจาก ไอ สาม นั่นเอง แล้วก็ปืน top จาก ไอ แปด ก็จะ เราก็จะทำให้วิจัยป้อมแค่นี้ก็ได้ปืน top เลยทันที แนะนำอย่างนั้นนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็น เอ่อ เป็นคลิปอะไร เป็นคลิปรถถังหรือคลิป อาร์ วี คลิปอะไรก็รอดูกันได้นะ สามารถติชมอะไรได้นะสำหรับวันนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้สำหรับเจ้า ไอ เอส สี่ Heavy Tank สายใส่ม้ามืดของเราซึ่งก็ไม่ธรรมดามากเลยนะ ไม่ไม่ธรรมดาจาก ไอ เจ็ด เลยนะ รางก็ไม่ได้บินง่ายขนาดนั้น เป็นความทนทานอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งทุกคนต้องได้ลองแตะแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยว